สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าโม่งที่ให้ความอบอุ่นกับหัวเรานะครับ ในระหว่างใส่หมวกกันน็อกนะก็คือโม่งของ Rev'it ตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งหลายๆคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยโม่งเนี่ยมันต้องระบายอากาศนะ จะไปหาโม่งที่มันใส่แล้วให้ความอบอุ่นทำไมนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าใครที่ขับขี่เมืองหนาวนะครับ เมืองหนาวอาจจะไม่เหมาะกับเมืองไทยนะ เมืองหนาวอุณหภูมิแบบว่าต่ำกว่า สิบห้า องศาลงมานะครับ หรือว่าเลขตัวเดียวเนี่ย ตัวเนี้ยจะเหมาะเพราะมันจะให้ความอบอุ่นกับหัวของเรานะครับ พูดง่ายๆว่าหัวร้อน หัวร้อนนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเจอเพื่อนร่วมทางไม่ดีแล้วเราหัวร้อนนะ ให้ความอบอุ่นแก่หัวของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกตรงว่าครับว่าเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีใครซื้อสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมืองไทยมันเมืองร้อนต่อให้หนาวจัดเลยเนี่ย มันก็มันก็ยังไม่เพียงพอ เอาง่ายๆว่าใครที่จะไปขับขี่ต่างประเทศ อย่างเช่นตอนเวียดนามตอนเหนือเมืองจีนในช่วงหน้าหนาวเนี่ย หรือใครขับขี่แบบว่าไปเที่ยวยุโรปแล้วเช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วขับขี่ ก็ลองดูคลิปของผมนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่เอาโม่งตัวนี้ไปใช้งานนะครับ อ่ะ Rev'it ตัวนี้นะครับ นี่ราคาผมติดอยู่นะผมซื้อมานานมากๆนะน่าจะห้าปีแล้วมั้งครับ ห้าปีแล้วนะ ก็ตัวนี้เขาบอกเลยว่า warm and comfort นุ่มและร้อน นุ่มและอุ่น นุ่มและอุ่นนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท มีไซส์ด้วยนะ ของผมซื้อพอดีผมเป็นคนหัวเล็กนะ ผมซื้ออะไรเนี่ย ไซส์อะไรเนี่ย ไซส์ S ไซส์ S อ๋อ ตรงนี้ ไซส์ S นะครับ โอเค เดี๋ยวผมรีวิวแล้วกัน ตามสินค้าที่ผมเคยซื้อมานะครับ ตัวโม่งนะครับ ก็มีความนุ่มนะ อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยคือ เนื้อผ้านะครับ นุ่ม นุ่มมือจริงๆ เนื้อสัมผัสนุ่มมือนะครับ ตรงขอบนี้ก็ เนี่ย ตรงขอบสีแดงเนี่ยก็คือนุ่มนะครับ ตะเข็บมีความหนานะครับ ตะเข็บมีความหนาเลยนะ ผมเคยทดลองแล้วนะ ตอนนั้นผมขับไปทางโซนอีสานแบบ เอ่อ เขาใหญ่ขึ้นไปโคราชนะครับ แล้วผมออกจากประมาณตีห้าถึงประมาณหกโมงเช้าแถวๆนั้นนะ อุณหภูมิเลขตัวเดียว เฮ้ย มันช่วยได้นะ แต่พอแดดออกปุ๊บเริ่มร้อนแล้ว อันนี้ไม่ไหว ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกตอนแรกเลย เหมาะกับเมืองหนาวนะ เมืองหนาวนะครับ ตรงนี้ก็โลโก้ Rev'it นะ วิธีการใช้นะครับ ซักยังไง ห้ามใช้กับอะไรนะครับ ผมบอกเลยนะ โม่งผ้าบัฟหรือแม้กระทั่งเสื้อกาดนะครับ ซักด้วยน้ำยาซักแบบอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใส่ผงซักฟอกเยอะ หรือถ้าให้ดีก็คือไปใช้น้ำยาซักผ้าเด็ก และห้ามใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ เออ อ่ะ มาดูกันข้างบนก็จะมีลายตรงนี้นะครับ หัวมีตะเข็บสีแดงนะครับ ตรงคอด้านหลังตรงนี้มีเหมือน เป็นทำเป็นยืดยืดอ่ะผมเรียกอะไรเดีย อืม บริเวณด้านหน้านะครับบริเวณด้านหน้า ก็จะมีช่องที่ระบายอากาศไว้สำหรับหายใจนะเนี่ยเดี๋ยวดูดิมันบางกว่าตรงอื่นนะเห็นไหมมองทะลุเลย นะครับ ก็จะหายใจได้สะดวกขึ้นนะ ผมเคยเอามาใส่หน้าร้อน เพราะตอนแรกผมซื้อมาผมไม่รู้ ผมไม่ได้ดู ผมจับเฮ้ยทำไมผ้ามันหนาจัง ผมใส่หน้าร้อนนี่เหงื่อ เหงื่อเปียกหัว ใครสนใจ ใครที่จะไปเที่ยวเมืองนอก และมีแผนขับรถก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ผมบอกเลยว่าอุ่น อุ่นจริง นุ่มจริงนะครับ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนข้ามไปเลย นะครับ ก็ จากประสบการณ์การใช้หนาวต้องหนาวจัดๆนะ ถึงจะดีนะครับ แต่ถ้าอากาศเกินเลขตัวเดียวขึ้นมาจนถึง เอาเอาพูดง่ายถ้าเมืองไทยก็เกิน สิบห้า ขึ้นไปก็ไม่ควรใส่แล้วนะครับ มันร้อนนะ ก็ลองไป เผื่อเป็น อีกหนึ่ง รีวิวแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ